ขอบคุณพระเจ้า
การสนทนากับพระเจ้า อี พี ที่สอง องค์ประกอบของการสนทนากับพระเจ้า การสนทนาเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลสองฝ่าย ซึ่งในที่นี้หมายถึงตัวเรากับพระเจ้า เราจึงไม่เพียงแต่คุยกับพระเจ้าเท่านั้น แต่ให้พระเจ้าคุยกับเราด้วย เราต้องเข้าหาพระเจ้าด้วยความเชื่อฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หก แต่ถ้าไม่มีความเชื่อจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์ ในการคุยกับพระเจ้าของเรานั้น เราต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญคือ การสรรเสริญพระเจ้า สดุดีบทที่ เก้าสิบหก ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสาม จงร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระยาเวห์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงร้องเพลงถวายแด่พระยาเวห์ จงร้องเพลงถวายแด่พระยาเวห์ จงถวายสาธุการแด่พระเจ้า พระยาเวห์จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ จงประกาศการช่วยกู้ของพระองค์ทุกๆวัน จงเล่าถึงพระสิริของพระองค์ ท่ามกลางชนทุกชาติ เพราะพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่และทรงสมควรรับการสรรเสริญอย่างยิ่ง พระองค์ทรงเป็นที่เกรงกลัวเหนือพระทั้งปวง เพราะพระทั้งปวงของชนชาติทั้งหลายเป็นรูปเคารพ แต่พระยาเวห์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ พระสิริและความสง่างามอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ พระกำลังและความงามอยู่ในสถานนมัสการของพระองค์ โอ้ ตระกูล ของชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงถวายแด่พระยาเวห์จงถวายพระเกียรติ และ พระกำลังแด่พระยาเวห์จงถวายพระเกียรติซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แต่พระยาเวห์จงนำของถวายมายังบริเวณพระนิเวศของพระองค์จงนมัสการพระยาเวห์ผู้ทรงงดงามในความบริสุทธิ์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงตัวสั่น เฉพาะพระพักตร์พระองค์ จงกล่าวท่ามกลางบรรดาประชาชาติว่าพระยาเวห์ทรงครอบครอง เออพิภพถูกสถาปนาแล้วจะไม่สั่นคลอนเลย พระองค์จะทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรมจงให้ฟ้าสวรรค์ยินดีและแผ่นดินโลกเปรมปรีให้ทุ่งนา ทุกอย่างที่อยู่ในนั้นวิ่งโลดแล้วต้นไม้ทั้งสิ้นของป่าไม้จะร้องเพลงด้วยความยินดีเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เพราะพระองค์เสด็จมา เพราะพระองค์เสด็จมาพิพากษาโลกพระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรมและจะทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความซื่อสัตย์ของพระองค์ คริสเตียนสรรเสริญพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้าเป็นและสิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อเรา มีเรื่องมากมายที่เราสามารถสรรเสริญพระเจ้าไม่หมดสิ้นเช่น การสรรเสริญพระเจ้าสำหรับความเที่ยงธรรมและยุติธรรมของพระเจ้าสรรเสริญสำหรับพระเมตตาและความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราสรรเสริญสำหรับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอย่างนี้เป็นต้น ทุกครั้งที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าเราจึงควรยกย่องสรรเสริญพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์เป็นการขอบพระคุณ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยหกข้อที่หนึ่งเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสรรเสริญพระยาเวห์จงขอบคุณพระเจ้า จงขอบคุณพระยาเวห์เพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจเอเฟซัสบทที่หกข้อที่ยี่สิบจงขอบคุณพระเจ้าคือพระบิดาอยู่เสมอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นการแสดงความรู้สึกกตัญญูในสิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อเราซึ่งโดยส่วนใหญ่เป็นการขอบคุณสำหรับสิ่งที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราอย่างไรก็ตามคริสเตียนมีเรื่องมากมายที่ควรขอบคุณ พระเจ้าไม่หมดสิ้นเช่นขอบคุณสำหรับสุขภาพ ที่ดีของเราการเลี้ยงดูของพระเจ้าเพื่อนพี่น้องที่ดีๆที่พระเจ้าให้มาอยู่ล้อมรอบชีวิตของเราการทำงาน อาชีพที่เรามีต่อสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความ รอดที่เราได้รับโดยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์คริสเตียนจึงไม่ควรที่จะหยุดขอบพระคุณพระเจ้าเพราะการขอบคุณเป็นการแสดงว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของทุกสิ่งในชีวิตของเรา เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องฟังพระคำแล้วผมมีความเชื่อว่า พี่น้องหลายท่านคงจะได้รับพระพรเต็มล้นสถานประกาศสามัคคีธรรมอาจสามารถของเรายินดีต้อนรับยินดีรับใช้พี่น้องทุกท่าน พี่น้องครับเมื่อพี่น้องฟังแล้วได้รับพระพรแล้วพี่น้องก็อย่าลืมเป็นพระพรต่อ ในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และส่งต่อเพื่อเป็นการประกาศพระกิตติคุณในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับวันนี้สถานประกาศสามัคคีธรรมอาจสามารถของเราขอลาไปก่อนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพระเจ้า